ปัญหาเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการบุกรุกทำลายป่าในพื้นที่สูงทางภาคเหนือที่ยังคงมีผืนป่าอนุดมสมบูรณ์หลายแห่ง ซึ่งเราอาจเห็นว่ามีต้นไม้อยู่ริมถนน หากแต่เบื้องหลังเรากลับพบว่ายังมีการบุกรุกทำลายป่าอีกมากมาย ทั้งจากนายทุนและชาวบ้าน ทั้งนี้เพื่อจัดทำเป็นรีสอร์ทหรือเพื่อปลูกพืชเกษตรต่างๆ ด้วยเหตุนี้การตัดไม้ทำลายป่าย่อมส่งผลกระทบในระยะยาวต่อวัฏจักรของสารในระบบนิเวศ เช่น วัฏจักรของธาตุคาร์บอน หรือวัฏจักรของน้ำ อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอีกหลายชนิดที่ต้องพึ่งพาทรัพยากรป่าไม้ ปัญหาดินขาดความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ทำให้ไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ หรือเมื่อปลูกพืชผลทางการเกษตรแล้วทำให้ได้ผลผลิตเป็นจำนวนน้อย ต้องอาศัยปุ๋ยหรือสารเคมีต่างๆในการช่วยเพิ่มผลผลิต ส่วนปัญหาของดินอีกประการหนึ่งก็คือการชะล้างและพังทลายของดิน ซึ่งอาจเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น ฝนตกในปริมาณมากจนเกิดดินถล่มเป็นต้น นอกจากนี้ยังหมายรวมถึงการขาดความรู้ความเข้าใจในการใช้ทรัพยากรต่างๆ เช่น การตัดไม้ทำลายป่าทำให้เกิดการกัดเซาะหน้าดิน การปลูกพืชไม่ถูกวิธี และการขุดดินเพื่อปรับพื้นที่ มลพิษทางอากาศยังคงเป็นปัญหาที่พบได้ทั้งในพื้นที่ต่างจังหวัดที่มีการทำการเกษตร และพื้นที่ชุมชนเมือง ดังนั้นในพื้นที่ที่ทำการเกษตรมักพบว่ามีการเผาต้นไม้ตอซังเพื่อเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูกทำให้มีเขม่าวควันและก๊าซพิษปนเปื้อนในอากาศ ในขณะที่ชุมชนเมืองมักพบว่าปัญหามลพิษทางอากาศจะมาจากแหล่งอื่น เช่น โรงงานอุตสาหกรรม รถโดยสาร ซึ่งมักก่อให้เกิดสารมลพิษ เช่น คาร์บอนมอนอกไซด์ปนเปื้อนออกสู่อากาศ